นี่ไง
เมล็ดก็เป็นยังไง
นี่ไงนี่
อ๋อ เลิก
มันแตกแล้ว
อ้าว
เหมือนเม็ดมักลิ้นไหมนี่ละ
อ๋อ มีเมล็ดเขาอยู่นู่น
มาเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะนี่ เต็มคู่ถังแล้วนะ ดอกของมันสีเหลืองๆนะคะ ดอกของมันเนาะ สีเหลืองๆเม็ดของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ลุงช่างบอกว่าให้แม่ดาเก็บ เก็บเมล็ดพันธุ์ คือมันแตกลงมาแล้วมันก็กระจัดกระจายอยู่ เป็นเม็ดขาวๆนี่แหละค่ะ แต่อันไหนที่มันยังไม่แตกยังไม่ปลิวไปนะ มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเก็บง่าย แต่ถ้ามันปลิวแล้วมันก็กระจัดกระจาย เพราะมันแห้งแล้วมันแก่แล้วมันก็จะ ปลิว แตกออกปลิวไปตามลม เอ๊ะโอ้ยมดคันไฟกัด อู้ดาวเรืองออกเยอะอยู่นะนี่ ตรงไหนที่น้ำเปียกๆมันจะออกเยอะ นี่ดาวเรือง พันธุ์ฝรั่งเศสออกเยอะตรงนี้มันเปียกน้ำ นี่นะคะ เม็ดของมันที่มันยังไม่ทันได้ยังไม่แห้งนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะแตกเนาะ เยอะค่ะนี่มันแห้งแล้วมันก็จะแตกออก อยู่ข้างบนมันหล่นหมดละ แตกหมดแล้ว แตกปลิวลงมาหมดแล้วเนี่ย ลุงช่างจะเอาไปเพาะ อุ้ยดาวเรืองกำลังออก เต็มคู่ถังแล้ว ต้นนี้ก็หล่นหมด ไม่เหลือ ต้นนี้ก็แตกหมดแล้ว ไม่เหลือเลย ปลิวไปหมดแล้วเนาะ โอ้ย ดอกของมันเป็นพวงๆเป็นพวงๆใหญ่ๆ ว่าดินมันแห้งเนาะ ฝนมาพอฝนหยุดมันก็แห้ง มันแห้งไว แล้วหญ้าก็ขึ้นไวด้วย อ้าวมีมดคันไฟอีกต่างหาก เอ้ย มาขายยังเนาะ อ๋อ บ่แม่นเห็ดปวกได้อล่ะเม็ดดอกไม้ <laughs> เม็ดดอกไม้จ้า พุ่นละเขาไปขายพุ่นละผู้ข้างในพุ่นละจ้าเขาอยู่ข้างในพุ่น จ้า จ้าว่าแล้ววันนี้ทูบอยู่นี่ค่ะนี่ อ๋อเสร็จละจ้า พอดีเขามาขายบีทาเก้นเนาะแล้วก็มาไหว้ปู่ด้วยนะคะ ขอให้ได้ขายดีเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้าวจำปา ดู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  จำปาสงสัยจะตื่นแล้วหิวแล้ว มาเร็วๆมาเร็วๆ ก็จะพกอาหารติดตัวมานะ เพราะว่าเวลาเขาหิวจะได้ให้กินเลยเพราะว่ามัน แม่ดาไม่ไม่อยากย้อนกลับขึ้นไปอีกเนาะมันเหนื่อยเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลง สวัสดีค่ะเราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ ต้นอันนี้นะคะ
เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะเสียงกรีดโอ้ยเนาะ อันนี้ไม่ได้เก็บผักหวานนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ ทีนี้หมดแล้วก็คงจะหมดนะ ก็ปีหน้า มันจะออกดอกอีก ต้นนี้ตายอีหลีต้นนี้ ตายจริงๆตายแล้ว ตายทั้งชิ้นเลยเนาะหมดเลยลำต้นของมัน ไม่รู้ โอ้ยเจ้ากระเบื้องกระบอกให้ไปแน่ไปไม่ได้เบิ้ง ไปก็บ่ฮู้แล้วไปก็เก็บตั้งแต่นี้ละ ไหนโทรศัพท์ไป โทรศัพท์เขาทิ้งไว้ไหนแล้วล่ะ โทรศัพท์ไปหายแล้วเขาทิ้งไว้ไหนแล้วไปก็บ่ฮู้จักคือเดียวนั่นล่ะ
ได้ลุงมาแล้วบอกที่แม่มา
แม่มา
โอ้แม่มาแล้วแม่แม่ลุงมาแล้ว นี่ป้าดานี่
อ่า
นี่ต้นนี้
เออ ในโทรศัพท์
เนี่ยเหลืองปุยธรแล้วกันนู่นน่ะ
โทรศัพท์ค่อยดี
ต้นนี้ ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออะไรเจออะไร โอ้โหมีน้อยเจออะไรจะวิ่งไป พาไปดูอะไรอีกแล้วเนี่ย
เราเก็บผิดต้นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเราไม่รู้จักชื่อต้นไม้นะคะ อ๋อ เก็บมา